สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาข้าแปลงผักค่ะ ต้นนี้เป็นต้นฟักค่ะ ต้นฟักเขียว หลุมละ4-5ต้นค่ะ กำลังแตกยอดสวยเลยนะคะ แต่บีจะทำแบบไม่ทำค้างให้ค่ะ
ตัดใจวิ่งตามเยอะเลย
หลุมนี้ก็ต้นฟักเขียวเหมือนกันค่ะ
ว่าหนานว่าหนานตีตาเว้ย
ส่วนหลุมนี้เป็นต้นฟักทองค่ะ ปลูกใกล้ๆกันเลย
ตาเลยบอกเราว่าเออเขามานั่งตีมานั่งตรงนั้นต่อนาทีมาเลยก็มัน
หลุมนี้ก็ฟักทองค่ะ
วิ่งมาเลย ลูกนู้เลยวิ่งมา
ฟักทองเหมือนกันค่ะ กำลังแตกยอดสวยเลยนะคะ
แรงท่าทางเลย
ปลูกหลุมละ4-5ต้นค่ะ
ดึงคนละเรากับเราบ่อยก็ไปกับเด็ก แต่ว่าพอเขาวิ่งมาซึ่งมันกับว่าจึงถูกความตัก
ต้นฟักเขียวนี้ยอดของเขาก็สามารถกินได้นะคะ
ไม่น่าเกิดเป็นยิ่งมันเป็นใจที่โคตรเลยอะไรแต่ในความเป็นวันนั้นนะถึงจะโคตรเลย
ส่วนต้นนี้เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ เขาเรียกว่าต้นลูกอึกค่ะ ผลของเขาก็จะเป็นขนๆ เราเอามาทำกับข้าวได้ค่ะ เอามาทำเป็นน้ำพริกลูกอึกได้ค่ะ ดอกของเขาค่ะ แล้วก็ผลของเขาจะเป็นขนๆแบบนี้นะคะ ลำต้นใบก็คล้ายๆกับต้นมะเขือพวงค่ะ คล้ายๆตระกูลเดียวกับมะเขือพวง พวกมะเขือเปราะค่ะ ทำเป็นน้ำพริกกะปิอร่อยมาก
นี่นะนี่กันของเรามัน
แต่ว่าต้นของเขาจะโตมากเลยนะคะ ดอกของเขาค่ะ
กันเรากับร่วมเรากับแกร่วมมัน
เป็นดกมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ผลที่ว่ายังกินไม่ได้นะคะ ผลที่จะกินได้ก็จะออกเหลืองๆหน่อยค่ะ
มื่นเลยมันต้องให้บางคนมื่น แต่ว่าให้ว่าให้ก็เป็นตัวสารความ
กิ่งนี้เป็นดกมากเลยค่ะ แต่ว่าผลยังกินไม่ได้ยังเขียวอยู่
ห้าวัน ห้าเรื่องใจดีเลย แต่ว่ามัน ห้าตนห้าเลยนะ ซึ่งเวลาเราอะไรด้วยวางมันไม่เลยแต่พอชื่อมันน่าจะห้าชีวิตเลย
ผลเหลืองๆแบบนี้ทำได้แล้วค่ะ เหลืองๆแบบนี้ทำได้แล้วค่ะ เราทำน้ำพริกกะปิ
เนื้อพวกเราพวกกูพวกกูน่าจะไป
แล้วก็จะมีต้นมะเขือพวงด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นลูกไม่เยอะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือพวงค่ะ ปลูกติดกันเลย
อยู่ไม่ได้นี่
เด็ดไปกินได้แล้วค่ะ
เจ้าแต่ตายยังไม่ได้รบกลาง
ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะแต่ก็พอได้กินค่ะ
ว่าตกลงนั้นเมื่อจะก็ว่าอยู่แต่ก็มันอยู่กว่านั้นอยู่
ลูกบวบลูกนี้บีเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้น ฟักเขียวค่ะ มาดูต้นมะขามกันค่ะ แตกยอดเพียบเลย ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ยอดของเขา เอาไปแกงส้มกับปลาย่างก็อร่อยค่ะ เอาไปต้มกะทิก็อร่อย
แต่เวลาโจมตีได้ดี
แตกยอดเพียบเลยค่ะ
ดูนี่
ทำการตัดแต่งกิ่งให้เขา เขาก็แตกนะคะ
ผมตัวเองที่โยถึงได้นะไม่ใช่
ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เอาไปทำกับข้าวได้ ต้นมะละกอต้นนี้ที่ได้ทำการปัก กิ่งเอาไว้ สภาพของเขาตอนนี้ก็ดูดีเลยนะคะ กำลังแตกรากออกมาแล้วค่ะ เป็นการตอนกิ่งต้นมะละกอค่ะ เพื่อที่จะให้ลำต้นของเขาต้นเตี้ย ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะเขือค่ะ ภาษาบ้านบีเขาเรียกว่าต้นมะเขือหลองบูนค่ะ ลูกของเขาจะโตค่ะ จะโตกว่านี้อีกนิด ต้นเตี้ยนิดเดียวค่ะ แต่เป็นลูกเยอะมาก ลูกประมาณนี้นะคะ ลูกโตมากเลยค่ะ ลูกเขือหลองบูน บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ